Missile Squad ยิงเลยยิงฟรี โอเคแล้วก็ Gatling Cannon ลงข้างหลังเอ้ยถ้ามาเคลียร์มันจัดการมันเฮ้ยนิดนึงนิดนึงจะออกแล้วจะออกแล้วนิดเดียวนิดเดียวเฮ้ยโอ้โหนิดเดียวไป บล็อกกันตัวนั้นบล็อกตัวข้างบนบล็อกตัวข้างบนไว้ บล็อกไว้บล็อกไว้ บล็อกทาง โอ้แบบนี้มันยอดไปเลย วูรีนและมีอะไรไหม Common Cat สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้อยู่กับเกม Command and Conquer Rivals นะครับผมก่อนอื่นนะครับผม เก็บรางวัลก่อน <laughs> ทองเยอะๆผมชอบ ออกตัวเลยว่าทุกเกมที่ผมเล่นผมเป็นสายฟรีหมดเลย ผมไม่เคยเติมเลยสักเกมอะบอกเลย เพราะฉะนั้นอะ quest มีเท่าไหร่จัดมาของฟรี ผมชอบเราไปลุยกันดีกว่า เป้าหมายคือเอาของรางวัล มาแล้วเว้ย มาแล้ววะ มา MCV ผมมาแล้วขั้นแรกเลยสุดผมขอสร้างเป็นรถแร่ก่อนเลย เอารถแร่มาแล้วก็ทำ barrack ไป รอสักพักหนึ่งแร่ Tiberium พร้อมส่ง Missile Squad ออกไป เราจะ rush เลย เราจะไปตีรถแร่เขา เฮ้ยเขาส่งอะไรมา Rifleman Rifleman งั้นเราก็จัดบ้าง ส่ง Rifleman ไปทางนี้ เราส่ง Missile Squad ไปทางนู้น รถแร่เขาตรงนั้น เราจัดเลย เฮ้ยเดี๋ยว Shock Trooper แย่แล้วเว้ย แตก Missile Squad แตก ผมขอทำ damage ให้ได้มากที่สุด เฮ้ย Rifleman เราแตกเหรอวะ Rifleman เราสู้ไม่ได้วะ เรามี Rhino อยู่ไม่เป็นไร ไม่ใช่ Rhino Tank นะครับ เป็น Rhino Truck Rhino Truck จะติด machine gun อ้าวจัด squad มา งั้นเราหลบทางนี้ แล้วเราก็เอา Rifleman ขึ้นไป แล้วก็เอา Rhino Truck มาทางนี้ ยิงพวก Shock Troop เฮ้ย Shock Troop มันจะไปยิง Rifleman ว่ะ เราวาง Gatling Cannon ไปครับผม แล้วก็ส่ง Rifleman มาเรื่อยๆ เอา Rhino ถอยออกมา อย่าให้มันโดน Missile Squad ยิง เฮ้ย Rifleman ผมโดน Shock Troop ยิง เดี๋ยวก่อนถอยมาก่อนโอ้ยเยอะแยะแล้วมันมาแต่ตรง ตรงนี้อย่างนี้อย่างนี้ยิงตัวนี้หมดก่อน เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ยัง missile ไม่ยิงนะ ผมต้องทำพิทบูมายิงสู้กับ Rhino แต่ว่าเงินไม่เฮ้ยไม่ใช่เงิน cooldown มันน้อยผมขึ้น Tech Lab ก่อนดีกว่า จะได้ทำ unit ใหม่ เฮ้ยเขามี unit บนอากาศด้วยเว้ย เฮ้ยแล้วไม่มี anti-air สักอันเลยอะ โอ้ไม่นะ ต้องใช้ Missile Squad ไปยิงหมดอะ โอ้ดูมันครับดูมัน มันเข้ามาทางผมแล้วเฮ้ยพี่สายหามาทางนี้แล้ว เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงอย่าให้มันยิงกันขาด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้โอ้โหแตก bye ครับลูกแรกโดนผมโอ้โหครึ่งหลอด เฮ้ยอย่านะเฮ้ยอีกลูกหนึ่งผมแตกนะเฮ้ย ไปเคลียร์ก่อนไปเคลียร์ก่อน Missile Squad ไป แบ่งกันยังเฮ้ย Shock Troop ใหม่แล้วเว้ย ต้องส่ง Rhino มา ผม Missile Squad หลบหลบออกไป เอา Rhino เข้าไป โอเค โอ้โห Missile Squad เหลือตัวเดียวกลุ่มนั้น แตกนั่นไงเข้าไม่ถึง เราจะต้องส่ง Zone Trooper ไปเคลียร์เลย ไหนสีฟ้าแล้วเว้ยสีฟ้าแล้วเว้ย พี่แกก็ส่งแต่เครื่องบินนะครับนี่โอ้โหแตกมันยิงรถแรงมากนะเครื่องบินอะ ลองดู Zone Trooper นี่มันจะยิงเฮ้ยมันเป็นวนไปวนมาทำไมเนี่ย เข้าโซนข้างบนไม่ได้แพลตฟอร์มข้างบนอะ Zone Trooper ยิงคนแรงดีนะ ไปเอาไปเคลียร์รถถัง เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห Zone Trooper กูกากไปเลย <laughs> เฮ้ยมาปัวก็ network ทำไมตอนนี้ โอ้ไม่นะ Zone Trooper แตก เอา Gatling Cannon ไป มันถอยไปนู่นแล้วเอ้ย ไม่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 อย่าทำกันอย่างนี้เลย missile เป็นสีแดงแล้ว โอ้แตกแตกหมด บ้าเอ้ย บ้าเอ้ย มันแดงแจ๋เลยเฮ้ยมันไปยิงรถแรกผม เอาออกมาเร็วเอาออกมาเร็ว โอเค ไม่ได้เดียวเราแตก โซนนู้นเขาโซนไว้4ช่องเลย โอ้ GG เลย ไอ้เฮ้ย เปิดมาตาแรกกูแพ้เลย <laughs> ดิพีท เฮ้ย use unit counter รู้แล้วว่าให้ใช้ unit counter แต่เมื่อกี้ที่อะไรก็ไม่รู้ตะลุมบอลกันมั่วซั่วหมดเลย ผม ว่านะ ผมต้องไปจัด กองทัพใหม่วะ รู้สึกเซตนี้ไม่ work เลย เอาอะไรดีเนี่ย ผมว่าผมควรจะมีไอ้ รถถังนี่แบบ ช่วงใช้ช่วงกลางเกมต้นเกมได้เฮ้ย Missile Squad ไม่เอาออกดิ ของดีต้องเก็บไว้ กันได้ทั้งอากาศกันได้ทั้งบก เอาวูล์ฟเวอรีนออกดีกว่า ไปใช้ แล้วก็ใส่เป็น อะไรดีวะ Predator ดีไหม ไททันเหรอ ไททันมันยิงรถแรงอย่างเดียวเอา Predator แล้วกัน โอเคตามนี้เลย เราไปลุยกันต่อ เซตนี้ผมว่าเซตนี้ work นะ เซตนี้ผมว่า work แน่นอน เฮ้ยแล้วจะมาเจออะไรเนี่ย High Rank Opponent โอเคมาดิ รอบนี้ผมมั่นใจมาก เพราะว่าเซตครั้งนี้ผมจัดมาดีแล้วครั้งที่แล้วนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มาขั้นแรก High Rank Opponent งั้นเราเปิด War Flag ก่อนเลย เก็บแร่เก็บแร่ มาครับ ผมจะเป็น Rhino ก่อนเลย ต้องขึ้น Rhino ก่อน เก็บที่เก็บที่เก็บที่โอเค แร่ผมมา เขายึดตรงกลางไปแล้ว ตรงกลางมีอะไร ไปดูหน่อยสิ Rhino War Flag เหมือนกัน งั้นเรายึดแพลตฟอร์มตรงนี้ก่อน แดงแจ๋สองที่เลยเนี่ยฮะ งั้นเราต้องขึ้น barrack แล้วก็เปิดด้วย Rifleman แล้วเอา Rifleman มายึดแพลตฟอร์มตรงนี้ ส่ง Rhino ออกไปยึดพื้นที่ตรงกลาง ให้อย่าให้ missile ยิงทางเรา มันเปี้ยไปทางขวาแล้วเนี่ย เฮ้ยมันบล็อกผมมันบล็อกผม ผมต้องใช้ missile squad ยิงโอเคดีดีดีออกมาแล้ว งั้นเอา tank Rhino เข้าไป tank missile squad ยิงเลยยิงฟรี โอเคแล้วก็ Gatling Cannon ลงข้างหลัง เอ้ย เอ้ยบล็อกทางไว้บล็อกทางไว้ สวย ยิงครับ Gatling Cannon tank อยู่ ไปแล้วครับ missile เบ้ไปทางซ้ายครับผม ยิงครับผมออกไปเลยบล็อกไปบล็อกไปบล็อกโอ้ไม่ทันงั้นยิงทิ้งเลย เรียบร้อยเอา missile squad มางั้นเอาถอยลงมาแล้วเอา Rifleman ขึ้นไปแทน แล้วก็เอาพิทบูเฮ้ยพิทบูโดน Gatling Cannon ไม่เป็นไรนิวเคลียร์ออกแล้วโพลเน็ตเวิร์กอะไรตอนนี้เนี่ยฮะ นิวเคลียร์ผมออกไปแล้วแล้วก็เหลือครึ่งหลอดจากนั้นที่ตรงนี้ ส่วนนั้นตะลุมบอลกันอยู่ ขยับไปใกล้ๆหน่อย เฮ้ย อย่าครับยึดไปเลยสามที่ ขยับลงมาขยับลงมาหารถแรกเขาหารถแรกเขา พิทบูหารถแรกเขา ถอยออกมาถอยมา Rifleman จะโดนยิงแล้ว เอารถแรกเขาหายเอาอยู่ไหนอะ รถแรกไม่อยู่ โอเคเงินเราใกล้ถึงแล้วออกมาเลย Predator ออกมาเลยคันใหญ่ๆมาเราจะบึ้มเขาสักคันหนึ่ง แหลกครับ สวย เอา Predator บล็อกทางไว้ ตรงนู้น Gatling Cannon บล็อกทางไว้เออยิงมันนะครับ missile squad เอาไปไหนอ้อมนู้นแล้ว เอา missile squad โยนเกมเหรอ นิวเคลียร์ยิงใส่แตกครับผมรอบนี้ สวยงามมาก บอกเลยว่าสุดยอด เนี่ยบอกเลยว่าถ้าเกิดจัดกองทัพมาดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ต้องมี unit ให้ครอบคลุมหลาย ๆ อย่าง แต่รอบแรกนั้นไม่ครอบคลุมเลย <laughs> แต่อีกนิดนึงจะได้ละ ไปต่อกันครับ มาเจอละ Surgeon Bingo SGT มาครับ เราจะเปิดด้วย barrack ก่อนเลยรอบนี้ แล้วก็มีแพลตฟอร์ม3ที่อยู่ข้างบนข้างล่าง เราจะเปิดด้วย Rifleman แล้วก็ไปยึดแพลตฟอร์มทางซ้ายก่อน อยู่ทางฝั่งเราง่ายดี เขาจะเล่นเป็นอะไร มองไม่เห็น ขวายึด โอ้ missile squad จัดเลย Rifleman ไปตีรัวๆ มาครับผมทุกท่าน Rifleman ลงไปแล้วครับ Missile Squad เป็นไง เฮ้ยมี Shock Trooper ว่ะ งั้นเราเอาไปสอยเลย เอา Rifleman ถอยมา ด้านล่าง Missile Squad เหมือนกัน สอยครับสอยเลยแล้วก็ส่ง Rhino ไปตี Shock Troop เอา Missile Squad ยิงนั่นผมว่าผมควรจะลงมาให้ข้างล่างแต่ไม่เป็นไรช่างมันผมยึดข้างล่างได้ละ ยึดแพลตฟอร์มข้างล่างได้ ก็ สวย บล็อกมันบล็อกมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย Shock Troop บอกว่า ต้องเอา Rhino ไปตี เฮ้ยยึดแพลตฟอร์มด้านล่างไม่ได้ โอ้ข้างบนนี่ยึด3ช่องเลยวะ รีบไปเลยรีบไปเลยก่อนจะแตกเอา Rifleman ไปตีด้วยดีไหมเนี่ย มันติด Shock Troop เอาออกดีกว่า ไม่เป็นไรมันโดน Missile Squad ยิงไม่ค่อยแรง เดี๋ยวขอเคลียร์ฝั่งนี้ก่อน โอเคแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะยิงเราแล้วกลับไปยึดกลับไปยึดทางนี้โอเค ยึดมันดิ โอ้ยมันดิ ป้าเอ้ย อย่าอย่าอย่าโอเค ไปครับลูกแรกผมขอนะ ไปเลยครับปิ้วเลยตูม Predator มาเรายังไม่เล่นเราเอา Missile Squad ไปก่อน เฮ้ยด้านล่างมารัวๆเลยเว้ย เขาจะยึดแพลตฟอร์มด้านล่างอะ แม่ง Shock Troop ผมว่าผมต้องทำ Predator แล้วอ่ะไม่ไหวแล้วดูดิเต็มเลย มันชักไม่สวยแล้วเนี่ยแบบเนี้ย <laughs> Tech Lab ได้ไหมยัง ขึ้นตอนนี้ผมแตกแน่บอกเลย โอ้โหกระจุกกันอยู่ข้างล่างคือเขากะให้ผมยึดแพลตฟอร์มด้านล่างเลย เราต้องเอายังไงก็ได้ไปเอาข้างบนก่อน โอ้ยตังครับตังจะหมด คือเขาควบคุมโซนพื้นที่ดีมากเลยนะเนี่ยดูด้านล่างเดี๋ยวเขายึดไป3ช่องเลย ผมต้องยึดข้างบนคืนนะ ผมจะมีโอกาส Predator ผมเสียเปรียบไหมเนี่ย Predator ผมเวล2อ่ะดูของเขาเวล4โอ้ยโอ้ย Missile Squad ผมแตก Shock Troop เหรอ Shock Troop เหรอ Shock Troop เหรอเอา Gatling Cannon ไปยิงหน่อยดิข้างหลังอะฮะ โอ้ Predator แตก พิทบูยิง Predator ไม่ค่อยแรงเลย ถอยถอยดิ ไปดิช่วยยิงดิ โอ้โห โอ้แตก เอาไม่อยู่ว่ะ เฮ้ย missile มันมาทางนี้ยัง ออกไปออกไปเบ้ไปทางนู้นเบ้ไปทางนู้น อุ้ยเดี๋ยว พิทบูแตก นิดเดียวเกือบแล้วนะเกิดไปได้นี่แตกเลยเขาจบเลยนะเขา GG เลย ยาย missile ยัง อย่าให้เขายึดแพลตฟอร์มตรงนั้นเดี๋ยวก่อนเราต้องยึดข้างบนด้วย โอ้โหแตกครับมาครับ missile โดนผม ปึ้มครับครึ่งหลอด เดี๋ยว ผมว่าข้างบนไม่ work ว่ะ ผมต้องขึ้น Tech Lab แล้วไปยึดข้างล่าง ผมจะเอา Zone Trooper ไปไล่ยิงดีไหม ต้องดูรูปเกมก่อนว่าเขาจะเล่นออกมาแนวไหนถ้าเกิดเขาแบบ ออก unit โคตรแพงมาก็ไม่ได้อะ ผมว่าข้างบนน่ะไม่มีหวังแล้วเขาเอา Predator Zone ไว้ผมต้องไปที่ข้างล่างเลย ข้างล่างยังมีแค่เป็นพวก Shock Troop กับ Rocket แบบไม่ใช่ Rocket Missile Squad สวยผมยึดได้ตรงนี้ข้างล่าง เขามัวแต่โฟกัสข้างบนเขาไม่สนใจข้างล่างเลย เขาถือว่าข้างล่างยึดได้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวไททันไปบ้า ชี้หายแล้วครับ โอ้โหเปี้ยงเดียว Rhino แตก อีกเปี้ยงหนึ่งเอา Rhino ไปล่อกันเอ้ย Rifleman ยิงไม่เข้า ส่วนด้านบน เขาเอาพิทบูมายิง Rifleman มันยิงไม่เข้า <laughs> มันยิงเจาะเกาะรถถังไม่ได้เจาะเกาะคน ด้านหลังผมนี่แหกเลยเนี่ยดูดิอย่างน้อยๆนะผมต้องยึดแพลตฟอร์มทางซ้ายไว้ห้ามให้เขายึดคืนไม่งั้นผมแตกครับ missile เป็นสีเหลืองอยู่ตอนนี้ ยิงไอ้ไททันนี่ทิ้งอะ ทำไงก็ได้ให้มันแตกผมว่าผมควรใช้เป็น Missile Squad นะ ผมเห็นเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเพราะผมไม่เคยเห็นมันลงสนามเลยแต่คือมันยิงแรงแต่มันยิงทีละนัด ถ้าผมใช้ Missile Squad ผมชนะแน่นอนแก้ทางมันได้ เฮ้ยอย่าอย่าอย่าพึ่งไททันสองตัว มาเลยนี้ดิ แตกกันทั่วหน้าครับผม อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ ยิงมันดิ ไปเลย เฮ้ย Missile Squad กับพิทบูสองตัวเนี่ยไปกันสองตัวเนี่ยพอแล้ว จัดดิจัดมันดิจัดมันดิ เฮ้ยมันจะออกแล้วมันจะออกแล้วเฮ้ยอย่าอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้แตกแตกไปครับไปเรื่อยๆครับ ไปเลย เรียบร้อยไททันแตกเฮ้ย Predator ก็ยิงคนไม่เข้าอ่ะ Predator มันเก่งกับรถถัง งั้นก็จัดสิครับ เอ้ยบล็อกทางไว้ไม่ให้มันมาเสริม นี่ยิงช่วยกันยิงเฮ้ยไททันมาไททันมาไททันมาเคลียร์มันจัดการมันเฮ้ยนิดนึงนิดนึงจะออกแล้วจะออกแล้วนิดเดียวนิดเดียวเฮ้ยโอ้โหนิดเดียวไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเหลืองอ๋อเลย นิดเดียวเกือบได้แล้วเมื่อกี้ ผมว่าไททันสู้ไม่ได้บอกเลย มันส่งมาสองตัวเหรอพี่สามด้วยซ้ำเนี่ยข้างบนด้วยเฮ้ยอย่าเข้ามาเลย บล็อกกันตัวนั้นบล็อกตัวข้างบนบล็อกตัวข้างบนไว้ บล็อกไว้บล็อกไว้ บล็อกทางมันโอ้ยมันบล็อกผมเหมือนกันเฮ้ยนิดนึงนิดนึงนิดนึงเฮ้ย yes bye ครับ GG โอ้ย โคตรลุ้น ผมบอกเลยนะ Missile Squad unit พื้นฐานที่โคตรโหด อย่างชอบเลยอะ แก้รถก็ได้แก้เครื่องบินอากาศก็ได้แต่สีเดียวตีคนไม่ค่อยเข้ากันนั่นแหละมาครับรางวัลแด่คนช่างฝัน ผมได้อะไรบ้างรอบนี้ โอ้82เหรียญทองสุดยอด แล้วก็มีอะไร ไหม อะไรเพชร7แจม และอะไร Predator เอ้ยแล้วมี พิทบูสุดยอดสุดยอดของดีของดี โอเคเลยเอามีกล่องหนึ่งเหรอ มา69ทองครับ แล้วก็มีอะไรอีก มีเพชรอีก7แล้วก็วูล์ฟเวอรีนโอ้อันนี้ไม่ค่อยดีอะไรไม่ได้ใช้ พิทบูดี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  แจ่มมาก มันมากครับผมบอกเลย โคตรลุ้นนะแมตช์สุดท้าย <laughs> แมตช์ตัดสินนะคือผมจะ rank up ถ้าผมชนะแมตช์นั้นนะก็เดี๋ยวผมไปเล่นต่อให้ถึงสีทองเลย ถ้าเกิดชอบอยากให้มีอีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ด้วยนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับเจอกันวิดีโอถัดไปนะครับสวัสดีครับ